สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา 21:15 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าที่ประดิษฐานพระบรมศพและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปที่หน้าพระแท่นมหาเศวตฉัตร จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าแท่นเตียงพระสวดพระอภิธรรมซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร และวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมในพิธีด้วย ทั้งนี้หลังการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสตมวาน 100 วันถวายพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง คือตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม 2560 เป็นต้นไป สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยงานและองค์กรต่างๆร่วมบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพวันละ4 รอบทุกวันต่อเนื่องไปจนกว่าจะมีการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ โดยในทุกวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสวรรคตได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาด้วยโดยรอบเวลา 10 นาฬิกาพระสงฆ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์ถวายพระบรมศพ รอบ 14:30 น.และรอบ 17 นาฬิกาพระสงฆ์10 รูปสวดมาติกาถวายพระบรมศพส่วนรอบ 19 นาฬิกาเป็นพระพิธีธรรม8 รูปสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ